สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งเนาะ อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่สามนะคะ พี่น้องจ๋าสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อ่าก่อนจะไปชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่สองกันก่อนค่ะ วันที่สองนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึ่งก็ให้เด่นที่เจ็ดกับเก้าเนาะเด่นที่เจ็ดกับเก้าวิ่งรูดนะคะ อ่ามาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋าพิเศษบน <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ พิเศษบนออกสี่สี่นะคะ พี่น้องจ๋าสี่สี่น้องหวึงก็หลุดนะคะ อ่าส่วนล่างเจ็ดเจ็ดก็มาเด่นที่เจ็ดนะคะอ่าเจ็ดเจ็ดเข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วี ไอ พี วี ไอ พี อ่าปกติค่ะพี่น้องจ๋าขอโทษค่ะ ปกติออกแปดหนึ่งแล้วก็หกสองนะคะ พี่น้องจ๋าแปดหนึ่งก็หลุดนะคะ อ่าส่วน วี ไอ พี บนออกศูนย์สอง ศูนย์สองก็หลุดค่ะ ส่วน วี ไอ พี ล่างอ่าสี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าแค่คู่เดียวนะคะเจ็ดเจ็ดตรงๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สามนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วันที่สาม ทับเจ็ด หกสี่ อ่าแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางฮานอย สูตรหนึ่งนะคะ อ่าเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นวิ่งรูดนะคะ อ่าเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนจะไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าแนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าแบ่งปันแนวทางเผื่อมีตัวที่ชอบนะคะ อ่าสำหรับวันที่สามนะคะ วันที่สามมาดูกันนะคะ ว่าน้องหวึงจะให้ตัวไหนนะคะ อ่าสำหรับวันที่สามน้องหวึงก็จะให้เด่นที่ หนึ่งกับเก้าวิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งกับเก้านะคะ อ่ามาเจาะหนึ่งกันนะคะ หนึ่งก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ อ่าส่วนเก้านะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ อ่า เราจะมาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่ชอบนะคะ อ่า หรือว่าใครชอบตัวไหนก็สามารถดูได้นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งที่น้องหวึงชอบนะคะ ก็คือหนึ่งสอง อ่า หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อ่า ส่วนเก้านะคะ อ่า เก้าสาม เก้าห้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ อ่า ถ้าใครไม่ชอบที่น้องหวึงจับให้ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ อ่า พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะ อ่า มีแปด มีสอง มีเก้านะคะ แล้วก็มีหกค่ะพี่น้องจ๋า อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ